ผมได้4 เหรียญเกือบ5 เหรียญอ่ะ
โอ้จานชาย ทำ YouTube ได้เงินใช้หลายหมื่นแล้ว อู้ ทำไม เสียตินไล่จานชูลงแล้วนี่
อยากลองครับ
อยากลองขับนี่
<laughs>
โอ้ยขับเองเลยไม่ต้องจ้างคนขับหรอกงั้นนะ
อย่าไปขูดให้เขาของเขาเบี้ยวนะ
เออ เดี๋ยวจานชูต้องมาแก้สระอีกเด้อจะบอกให้ จานชูไม่ต้องแก้เด้อ ให้เสียตินแก้เอาเอง ไล่จานชูลงเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับโอ้ เมื่อยไหมชู
เมื่อย
นี่
เมื่อคืนดึกด้วย
ไปนั่นไหมเทพนครไหม
เอ้ยกีตาร์ไปกินด้วยไม่
ฮะชู
ฮะ
กิน
ไปเทพนครไหม
ด้วย
ฮะ
อะไรนะ
ไปเทพนครไหม
ไปทำไม
ไปนวดเนาะ
โอ้ย
เอ็งรู้จักไหมเทพนครน่ะ เคยไปไหม
อ๋อผมไปแต่ที่อื่น
อ๋อผมเคยไปนานแล้ว
บอกว่าไปนวด
<laughs> ไปนวดไม่ได้ไปนาบ เอาบอใหม่ครับผมสวัสดีครับ
กระจายเส้น
โอ้สวัสดีไปแล้ว
นวดกระจายเส้น
เฒ่าแก่ขับเองครับลูกน้องเมื่อยแล้ว ต้อมหมอความ เฮ้ย ขับรถแต่ดูดีๆนะหลังอ่ะ ดูหลังดีๆขับรถอ่ะ
บีบแตรจนใจเต้นตุ้ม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 เลยเมื่อกี้
นี่ สวยก่อนปีใหม่เลยผม
ไอ้นั่นก็รีบเตือนมาไอ้น้องนนท์ก็ถอยไปพอดีจ้าจ้าเลยเมื่อกี้
นะ
ไอ้ธงก็มาเต็มที่เลยวัวไอ้ละเพชรน่ะหัวยุบแน่นอนเลยกด้แตรจน
โอ บอก ยับเลย ไม่เป็นไร สู้กันต่อ
ไงพี่หมดเสาไฟไปกี่ต้น
<laughs>
ชื่อขอยืมต้นหนึ่งไหม
ยับเลย
ไอ้ต้อมหมดแล้ว เหลือตัวนึงนี่
เออยืมก่อน
ซื้อเขาได้
จ้าหนอกก็ไงเดินมาจะจ่ายหน่อย
ชาลี
การชูท่าแต่จ้าไอ้ฝ้ายหน่อยเลย
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอครับ
ไอ้จ้าบ้านเตร
ก็โอ้ไม่รู้จะพูดยังไง
บ้านเตร
โอ้แต่รถปฏิบัติ
พูดไม่ออกบอกไม่ถูก
ไม่ก็โมน่ะลื่นแล้วนะเยอะ
จ่ายเงินอย่างเดียว
เนี่ยบ้านเล็กเนี่ยแต่ว่า
บ่อนี้ไม่มีทางหลบกันเลยครับมาแบบเส้นเดียวเลยอะ
เด็กพระแต่เพียงนี้บ้าน
ใส่ไรน้อยแท้
ก็ได้ติดมือ ก็โดยไปนา
ได้เอาไปติดเหรอ ไปทำทางหรือเปล่า ไปใส่ทางหรือเปล่าอ๋อไปทำทางครับ ใส่นิดเดียวเอง
ปัญหาไม่ได้
นี่เถ้าแก่ฝีมืออยู่แล้วครับ บ่อลูกนี้ก็เดี๋ยวจะลงล่างครับนี่ดู ขุดง่ายอยู่ดินอย่างนี้เนาะ
ดินอ่อนเลยพี่
มันดินดานแช่
โอ้ยปรุ
บ้านชรูจริงนี่เนาะ
น้ำแล้ว
เมื่อเรากินถั่ว
นู่น บ้านชรูจริงนี่เห็นไหม จอกที่ เรากินพูดได้ เรานี่เราเลยจากตู้ยัง ไอ้ไปจำย่อยให้
โอ้มากันแล้วครับดู
เราโนแต่เมียนเธอบานติด
มากันแล้ว
นี่อะไร แต่เบอร์อาราเมียนบอเบียดเธอบานให้เธอฮะ
ตามตูดกันมาติดๆเลยครับ
จูรถวัดจำมาที่103ตอน120
อาฮีนก็มาได้2 วันแล้ว อ๋อ ลุยกันต่อสู้กันต่อครับผม
มันเอวแต่มีแต่ ติ๊กแก
ขับรถต้องระวังครับ
ที่ยังมันจอง
เวลาเราถอยเทนี่ลงไปดูให้ดีๆก่อนว่ามันมีอะไรไหม มันมีอะไรปิดกีดขวางไหมนะครับ ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องด่วนว่าเถ้าแก่จะไม่ได้เที่ยวครับ
ยูทูบเอ้ยยูทูบจับเลยฮะแต่ตีกันนู่นเลย
safety ให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเทตามหมู่บ้านอันตรายครับ
ตามอย่างก็ โจจะรอยเกียร์ตี
เทตามหมู่บ้านนี่ต้อง safe ให้มากที่สุดนะครับ มันเดี๋ยวท่อประปาแตก เดี๋ยวห้องน้ำพัง มันมีหมดแหละครับ เดี๋ยวเสาไฟหัก เดี๋ยวเหยียบไก่เขาตายอีก อะไรอย่างงี้ เหยียบหมาตายอีก เยอะแยะไปหมดนะครับ อาชีพนี้ครับ มันก็อันตรายนะครับ เข้าหมู่บ้าน เดี๋ยวตอนลงล่างเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูคลิปหนึ่งครับ เอาฝาท้ายงับไปนั่น ครั้งก่อนก็ยังหักเงินทอทงยังไม่หมดเลย ให้ทอทงออก 7,000 ครับที่ถอยชนรถเขานะหักไปแล้ว 1,000 หักหมดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไม่มีเงินใช้กัน ต้องทยอยหักเอาครับ มา อาฮิงใช่ไหมรอบนี้ อ๋อ ทอทง นี่ครับต้อมได้ ฝาครอบล้อมาใหม่ครับรถดูมีสง่าราศีเลย ไปถอยติด ข้างเดียว เอ้ยระวังตามต้นยางเขานะ โอ้ สมัยแต่ก่อนนะ สมัยผมมาบ้านกวดใหม่ๆนะต้นยางเขาช่วงนั้นมีราคา ยางราคาแพง ถอยตำนิดเดียวหมดไป 5,000 ครับ โอ้ แผลเดียวครับ 5,000 ครับ โดนมาแล้วครับ ทุกวันนี้ยางราคาตกก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับ ขายไหมนี่ขายไหม ขายไหม นี่ขายไหมรถอ่ะ เอาไปซื้อรถใหม่ตัว รถใหม่เยอะแยะ <laughs> เอารุ่น11ไปเลย ระดับเสียติน เอารุ่น10ไปเลย ดาวก็ได้ถ้าไม่อยากซื้อเงินสดนะ แต่ว่าก็อย่างว่านะ ส่งบ้านส่งอะไรเยอะครับก็เลย คิดหนัก เล่นรถไม่มีงวดดีกว่า ไหนจะส่งบ้านไหนจะส่งอะไรเดี๋ยวช็อตวุ่นวายไปหมด นะครับต้องทำอะไรต้องคิดไกลๆไตร่ตรองดีๆครับ มาแล้วเซียนนท์ ต้องไตร่ตรองดีๆครับยุคนี้นะครับจะคิด ทำอะไรนี่ต้องคิดไกลๆนะครับ พลาดไปก็โอ้อันตรายครับ ไป หน้าดินสวยๆเลยครับ มาฮิง เมื่อวานก็กระบะมาจากไหนไม่รู้มาชนบังฝุ่นโอ้ ดีที่ไม่ชนอะไรนะครับ ชนบังฝุ่น ยังโชคดีไปฮิง แต่วันนี้ไม่โชคดีอย่างที่พูดนะครับ ตำเสาครับ ขึ้นวอลั่นๆแน่ครับงานนี้ แหนบก็หักยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ไป
มันไม่มีอะไรรอบเลยนะมีเสาไฟ
ไอ้นี่ไอ้เสานั้นมันล้มมามัน ล้มมัน
ลื่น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 
ล้มไปทางหม้อแปลงเสียกี่นะหม้อแปลงหม้อแปลงเขาไป
โอ้เสาไฟฟ้านี่
โอ้เฒ่าแก่ขับไม่ยอมลงเลยครับ คนไม่เป็นไรไม่มีใครเป็นไรก็ดีแล้วครับ อย่างอื่นมันซ่อมได้ครับ ขอให้คนปลอดภัยมันก็ดีแล้วครับ ถือว่าโชคดีครับทุกคนปลอดภัย ไม่มีใครเป็นอะไร ใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ สู้กันต่อครับ ให้กำลังใจกันครับ ไม่ซ้ำเติมกัน เสียตังค์อีกแล้ว จานชูเยาะเย้ยจานชู เสียตังค์อีกแล้ว เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์หน่อยสิ มันเป็นยังไง ไปสอนหน่อย ต้องขึ้นไปสอนซะหน่อย มา พี่นนท์รถดั้มซิ่งครับ บอกกันไว้เลยครับว่าการเทในหมู่บ้านนะครับต้องระวังดีๆนะครับต้องลงไปดูดีๆครับ ไม่มั่นใจลงไปดูครับ บอกไว้ทุกคนนั่นแหละครับ นี่ดูครับต้องถอยหลบกันครับดู ไปยังไม่ถึงไหนเลยต้องถอยกลับมาคืนแล้ว มันเป็นทางเดียวครับไม่มีที่หลบเลยครับ เป็นไงครับชอบไหมครับ140 LC นะครับตัวนี้เป็น Super X นะครับ ไป เสียงโหดดี เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณที่ให้กำลังใจครับ